สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบเจอกับน้องกาฟิวช่องทาง YouTube นะครับ น้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยนะครับ วันนี้ บอกเลยน้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ กับเจ้า TOYOTA REVO SmartCab สองจุดสี่ Entry เป็นตัว Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหากระบะแคปสามารถติดต่อน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ร้านมี สาม สาขานะครับ มีกรุงเทพและสุราษฎร์สองสาขานะครับ รถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันหลังการขาย ไม่มีชนหนัก ไม่มีความไม่มีน้ำท่วม รถสวยแน่นอน อ่า มาดูในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ตัวรถของเขานะครับ กระจังหน้าของเขาสีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับ ตัวรถสีขาว สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้โห โลโก้อยู่กึ่งกลางของตัวรถนะครับ โคมไฟนะครับ เป็นโฉมหน้าหมูป่านะ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ตัวไฟเป็นไฟ multi-reflector แบบหลอดไส้นะครับ นี่ หรือว่าไฟไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูโคมไฟกัน สภาพสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ รถสีเดิมโรงงานนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆเลย นี่ ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สภาพยางสวยๆนะ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใช้งานกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวไฮลักซ์ก็จะเป็นโครเมียมนะครับทุกคนนี่ ตัวไฮลักซ์ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ โคมไฟด้านข้างสีดำนะครับ มีในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มใหม่นะ ทุกคน ฟิล์มก็ยังใหม่อยู่นะครับ ปั๊มโลโก้กระจกเดิมจากโรงงานนะครับ ด้ามจับสีดำ กระบะเข็บสวยๆเลยนะครับ แมทอาร์คนะครับเดิมนะ ตัวแมทอาร์คเดิมโรงงานนะครับ จุดแต้มสีเดิมแผ่นยางเดิมนะ สภาพสวยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นผ้านะครับ ตัดด้วยพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ นี่ หัวน็อตนะครับเดิม หัวน็อตเดิมนะครับ นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับ แมทอาร์ค ตัวแมทอาร์คก็เดิมๆโรงงานนะ แมทอาร์คก็เดิมๆโรงงาน เปิดแคปให้ดูนะ แคปเปิดได้ เก้าสิบ องศานะทุกคน นี่หัวน็อตนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่วางของวางแก้วน้ำนะครับ มีลำโพงนะครับ มีในส่วนของที่วางโทรศัพท์ เปิดกระจกได้นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ นี่ แม็กอาร์คเดิม ด้านหลังนะครับจะได้ในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะทุกคน ได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับก็นั่งสบายๆนะสามคนนะครับสามคนสี่คนนะครับ แล้วก็พิงหลังด้วยผ้า อันนี้เป็นของ นี่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับจะอยู่ในนี้นะ ช่องใส่ของอุปกรณ์นะครับ นี่ ได้ในข้างหน้าได้ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะทุกคน ข้างหน้าจะได้ในส่วนของเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำรอยตะเข็บสีขาวนะครับตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับสภาพเบาะบอกเลยว่าใหม่ๆเลยนะครับนี่ อ่า คอนโซลด้านหน้าของเขาจะนะครับจะได้ในส่วนของคอนโซลสีดำนะครับ คอนโซลด้านหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของช่องใส่ของต่างๆมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีเก๊ะด้านล่างนะครับนี่ เก๊ะด้านล่างนะครับอุปกรณ์คู่มือนะครับอ่าการใช้งานรถนะครับ มีมาแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้เป็น กระเป๋า นะครับนี่ในตัวกระเป๋าก็จะมีคู่มือด้วยนะ นี่ ในตัวกระเป๋าก็จะมีคู่มืออีกคู่มืออีกนะ สวยๆเลยคอนโซลสีดำนะครับตัวรถ อันนี้ผลตรวจ อันนี้ คิว ซี นะครับนี่ คิว ซี แล้วก็หน้าเล่ม ปียี่สิบเอ็ด สภาพบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะ ม่านบังแดดนะครับมีกระจกด้วย น้ำจับตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะ สภาพสวยๆเลยนะครับไปเราดูรอบๆคันกันต่อ นี่ แม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์สภาพยังใหม่เลย แม็กไลเนอร์สภาพยังใหม่เลยนะครับ นี่ ตัว Z Edition นะครับไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับกันชนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับโตต้าก็จะเป็นโครเมียมนะทุกคนโคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับด้ามจับด้านหลังสีดำนะครับไฮลักซ์เป็นโครเมียมนะครับ นี่ กันชนด้านท้ายบอกเลยว่ามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กันชนด้านท้ายบอกเลยว่ามีมาแล้วเรียบร้อย สภาพบอกเลยว่าสวยๆนะครับ Z Edition นะครับซุ้มล้อ ต่างๆคือมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพรถสวยเกรด A เลยแน่นอนนะครับ นี่เข็บกว้างๆแบบนี้เลย เปิดกระจกได้ปกตินะครับ หัวน็อตเดิมจุดเต็มสีเดิมนะ นี่ แมทอาร์เข็บ เม็ดอาร์คคนขับ บอกเลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ นั่งได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับ นี่ ประแจนะครับ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ คือมีไม้ครบนะครับ มีไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะได้ในส่วนของเบาะผ้ารอยตะเข็บสีขาวนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ สภาพสวยๆเลยในส่วนของตัวรถนะครับ กุญแจรีโมทนะครับสองดอกเลยนะ กุญแจรีโมทสองดอกเลยนะครับ คันนี้ได้กุญแจรีโมทถึงสองดอกเลย นี่พวงมาลัยหนังนะครับสีก้านนะ พวงมาลัยหนังสีก้านโลโก้เป็นโตต้าเป็นโครเมียม คันนี้นะครับอ่าเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เลขไมล์อยู่ที่นะ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย แปดกิโลนะครับ เลขไมล์ของเขานะ นี่ลำโพงดังชัดมากเมื่อกี้นะครับ ต้องรีบเบาหน่อย นี่ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำนะ คอนโซลด้านหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับ จะได้ในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะทุกคน จะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่ลำโพง จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้ง ถึงเก้าสักที่ไหน โอ้ยเพลงเก่าแล้วนะเนี่ย เพลงนานแล้วนะทุกคนนี่ลำโพงดังดีฟังชัด แอร์เย็นฉ่ำนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ โอ้โห แอร์นี่คือเปิดแค่ นิดเดียวเองนะ นี่ แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากทุกคนเบาแอร์หน่อย โอ้โห แอร์แบบแอร์เย็นมากทุกคน เพลงเพราะลำโพงดังแน่น แอร์เย็นฉ่ำนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับทุกคน แล้วก็ด้านล่างนะครับ มี power outlet นะตรงนี้นะ ซ้ายขวา มี power outlet สองจุดนะทุกคน ตรงนี้ก็ช่องใส่ของโทรศัพท์นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์กระปุกนะครับทุกคน ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกหกสปีดนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ เบรกมือ นี่ตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ของ ตัวไฟเปิดได้ปกตินะครับ ซ้ายขวา นี่ สวยๆเลยนะครับ ตัวเบาะด้านหน้านะครับ จะได้ในส่วนของเบาะผ้า รอยตะเข็บสีขาวนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจกับเจ้า Toyota Revo นะครับ Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพั ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ติดต่อน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า บอกเลยว่ารถของเรานะครับ รถสวยเกรด เอ รับประกันโครงสร้าง รับประกันตัวรถ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับ ใครที่มองหาหรือว่าสนใจรถอยู่อยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ อ่า รถสวยแน่นอนบอกเลยว่าลูกค้าออกไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ในส่วนของเจ้า Revo Cab ปี ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย